สวัสดีครับ ผมอติชาติ ไชยศุภรากุลนะครับ ทำงานอยู่บริษัท South City ปิโตรเคมนะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง Vice President Sales and Marketing นะครับ บริษัทเป็นบริษัทที่นำเข้านะครับ แล้วก็ผลิตสารเคมีภัณฑ์แล้วก็ปิโตรเคมีครับ จบคณะบริหารธุรกิจครับ สมัยก่อนเรียก Young Executive ผมเป็นรุ่น 7 นะครับ ปีการศึกษาที่จบปี 2543 ครับ ครับ อย่างแรกก็เป็นคณะที่เก่าแก่ที่สุดนะครับของบริหารธุรกิจในเมืองไทยนะครับ สมัยก่อนนี้ก็มีอาจารย์ที่ทรงคุณวุฒิเยอะมากนะครับ ผมแน่นอนประทับใจอาจารย์นะครับ อันที่สองก็คือเพื่อนร่วมชั้นนะครับ แล้วก็สิ่งแวดล้อมในนิด้าที่ทำให้ ที่เรามาเรียนจริงๆเนี่ยเหมือนโรงเรียนธุรกิจจริงๆครับ ประการแรกนะครับก็รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณนะครับในสมเด็จพระเทพ นะครับ ที่พระราชทานรางวัลนี้ให้กับตัวผมเองนะครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติแก่ตัวผมแล้วก็วงตระกูล อันที่สองเนี่ยผมต้องขอบคุณนะครับคณะบริหารธุรกิจนะครับที่เสนอชื่อผม แล้วก็ขอบคุณกรรมการของสภามหาวิทยาลัยที่พิจารณาผมเป็นหนึ่งใน100 กิตติคุณครับ ครับ อย่างแรกนะครับเราต้องยึดมั่นในวิชาชีพนะครับ อันที่สองเนี่ยก็ต้องรู้ว่าเป้าหมายในชีวิตที่เราจะทำเนี่ยคืออะไร แล้วก็ถัดมาคือเรื่องของความสุขเมื่อเราไปถึงเป้าหมายนั้น จริงๆแล้วความสุขเนี่ยมันไม่สำคัญหรอกว่ามันจะใหญ่หรือเล็กในความรู้สึกของใครบางคน แต่ว่าสำหรับเราแล้วเนี่ยถ้าเราไปถึงตรงนั้นแล้วเรามีความสุขที่สุดเนี่ยผมคิดว่าอันนั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่าเราทำงานไปถึงเป้าหมายแล้วเราได้ความสุขที่เราต้องการนะครับ อันสุดท้ายเนี่ยพยายามคิดถึงส่วนรวมมากๆทำอะไรก็ได้ที่ไม่ทำให้ส่วน รวมเดือดร้อนและ เกิดประโยชน์สูงสุดให้กับส่วนรวมและสิ่งที่เราทำไปท้ายที่สุดก็จะกลับสนองมาที่ตัวเราเองครับ